สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ ครับวันนี้ก็ วันที่16นะ เป็น <coughs> วันดีจริง ครับพวกเรา เสี่ยงโชคกันไว้เนาะขอให้ถูกลอตเตอรี่กันนะครับ เช้าข้าวถ้วยแกงถ้วยทำบุญตักบาตรนะครับเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ชมพระกันนะครับสวยๆ พระชมกันหลายๆอย่างนะครับเป็นพระที่ พวกเรา ดูกันแล้วก็ เปลี่ยนแปลงดูกันบ้างนะครับ พระใหม่พระเก่าพรสงฆ์ก็นำมาเสนอให้ชมกันนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่มีน้ำใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาโดยตลอด ครับอันนี้ก็ เห็นแล้วก็ทำให้ เรามี กำลังใจนะครับในการที่เสนอพระให้ชมกันนะครับ วันนี้พรสงฆ์ จัดพระมีตาข้างหลังให้ชมกันนะครับ มีตาข้างหลัง มีหลายอย่างนะครับมี พระหลายรูปแบบนะครับ ขอบคุณอาจารย์เชมากนะครับโอ้โหฝน อากาศเป็นไงวันนี้ นะครับ ไม่มีคำว่าแสงแดดมีแต่อากาศร้อนแต่ อากาศร้อนแถมยังอะไร อากาศร้อนนะครับแล้วก็ยัง หนาวเย็นนะครับ ฝนทำท่าจะมานะแต่ไม่มีแสงแดดนะครับ วันนี้ก็ ว่ากันไปเราจะเห็นได้ว่า พระอาทิตย์ก็ไม่ได้ออกมาให้ชมกันเท่าไหร่นะครับ ชมพระสวยๆนะครับเป็นพระที่ ว่างๆก็หยิบมาให้ชมกันเป็นตลับใหม่ครับเขามีงานกฐินกันหลายวัดวันนี้เขาชวนไป วัดบางขันวัดทวีตักบาตรพระร้อยวัดตะพังทอดกฐินโอ้ยสนุกสนานกันนะครับพี่น้องมาซื้อของกันเยอะแยะมากมายพอสมควร พรสงฆ์ก็ ไปดูหลายๆวัดนะครับ วัดละนิดวัดละหน่อยทำบุญไม่มากครับวัดละ100 200เพราะสตังค์หายากนะนี่ก็บอกกับเพื่อนๆเลยนะครับ ไม่ได้ว่าจะมีมากมายอะไร วันนี้มีพระให้ชมกันนะครับ เช้าขึ้นตักบาตรก่อนแล้วข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แข็งหมู่มารขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เถิดเราก็วางเรา ข้าพเจ้าขอต่อจิตอุทิศผลบุญกุศล แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดาบารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้ถึงตักบาตร พระสี่รูป แต่มาคนละชุดอีกชุดหนึ่งมารูปหนึ่ง มาเมื่อเช้าเลย6 โมงกว่าๆ3 รูปด้วยกัน3 องค์ สักคู่เมื่อกี้เนี่ย มาอีกองค์หนึ่งนะ ใส่บาตรเสร็จก็ ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ถ่ายพระให้ชมกัน เมื่อคืนก็นอนนึกดูว่าเอ๊ะจะเอาพระอะไร หยิบมาให้พี่ๆเขาชมกันนะวันนี้นะ เป็นพระแปลกๆ พยายามหา แปลกๆให้ชมกันชมกันเดิมๆซ้ำๆเดิมๆมาหลายรอบ ก็ ทำให้เรา เบื่อนะเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนมั่งนะ ไปชมกันนะครับวันนี้โอ้ พระสวย เป็นพระ ที่ดูข้างหลังบ้างนะดูข้างหน้าแล้วนะครับ ดูข้างหน้าปึ๊บอันนี้ สวยดีนะครับโห พิมพ์ชัดเจน ของน้ำมัน เนี่ย ก็เรียกว่าผงปูนเนี่ยทะลุองค์พระมาเลยเชียนะครับ เห็นแล้วก็ ชมดูนะครับ ดูข้างหน้าแล้วก็ต้องดูข้างหลังกันนะครับ เพื่อนครับ ยังไม่ได้ไปทอดกฐินนะก็เลยไม่ได้ นี่ข้างหลังมีตานะเขาเรียกตาอะไร เนี่ยสวยๆนะผมก็หยิบให้ดู ก็มีกระเขาบ้างนะครับไม่มาก ให้ชมกัน พวกเขาฝากมานะครับ ฝากมาให้ มาแล้วก็เก็บไว้นะครับ สวยดีนะฮะแปลกๆนะ ภาพข้างหลังนะ ตราชัดเจนนะครับเป็นตา สวยงามตะการตานะครับ เป็นตาของเหนือหัวนี่แหละองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นรัชกาลที่4หรือที่5อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ข้างองค์หลังนะข้างหน้านะองค์แรกนะครับ ยังไม่ได้ไปงานกฐินไม่เล่าอะไรไม่ได้กลับมาแล้วค่อยเล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากัน เดี๋ยวจะเตรียมตัวแล้ว สราชรถมันเกยแล้ว มารอแล้ว ที่ข้างหน้านะครับชมไปแล้วก็ ทักทายนะครับ 0860183726 โบกมือทักทายได้นะครับ องค์แรกผ่านไป องค์ที่สองเข้ามาเลยนะครับเนี่ย ดูความสวยงามครับเนื้อต่างละอย่างกัน ผมชอบใจตรงคราบปูนเนี่ยทะลุออกมาเลย แก่งเป็นหินทุกองค์นะครับพระ นี่นะครับสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตามอัธยาศัยนะครับ 0860183726 โบกมือทักทาย กันนะครับเรา เป็นเพื่อนกันมาตลอดพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ใครชมพระพรสงฆ์ขอให้ถูกลอตเตอรี่ทุกคนเลยนะครับวันนี้ที่16ต่างคนต่างเก่งเลขกันแหละเมื่อเช้าผมเดินไปตลาดโอ้โหแม่ค้าก็นั่งคุยกัน ซื้อปลาหน่อย จะให้แมว พกตังไป140 บาทจ้าพระคุณเอ้ย อะไรรู้ไหม <laughs> นั่งคุยกันเรื่องแต่ลอตเตอรี่ไม่เป็นไรนะครับคนเราก็มีความสุขก็มีเสน่ห์ฝรั่งมาเห็นโอ้โหพี่น้องชาวไทยเรา จับเข่าคุยกันสนุกสนาน นะปกติเขาแทงกันแบบเปิดเผยนะหวยนะ ตำรวจจะจับเป้าผมก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรหรอกครับแล้วแต่ตัวของเขาเนาะ ใครชอบไงก็ว่ากันไป พรสงฆ์ก็นี่แหละ มีใจกับเขาด้วย แต่ไม่เคยซื้อสักทีเลยนะ ว่าวันไหนวันหนึ่งจะซื้อสักกี่ล้านเนี่ย จะซื้อสัก55 คู่อะไรเงี้ย ซื้อแล้วให้ถูกกันไปเลย ถูกมาก็แจกจ่ายนะครับ สุนัขพันทางสุนัขมีคนสงสัยว่า จะช่วยผมทำบุญมาในเฟซใน YouTube บ้างนะครับส่งสคริปต์มาว่าจะทำยังไงก็นี่ครับตามเบอร์โทรแหละครับ ท่านจะช่วยบูชาพระยังไง องค์ละเท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับนะครับ ไม่เคย ปฏิเสธนะถ้าได้ก็ ให้กันได้ก็แบ่งกันไปนะครับจะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ นะครับ เมื่อวานก็ได้คุยกับเลขาท่านเจ้าอาวาสวัดระฆังเขาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆัง บอกเดี๋ยวพระมาให้ หลวงพ่อชมก่อนเนี่ยได้เดี๋ยวนัดกันเนี่ยพระของผมเนี่ยพรสงฆ์ทั้งหมดเนี่ย ไปให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านชมก่อนชมเสร็จแล้วก็ ท่านจะว่ายังไงก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะ ช่วยสร้างพุทธจารย์ไปรู้ว่าผมมีเป้าหมายนะครับจากเลี้ยงสุนัขจรจัด แล้วก็จะไป สร้างสมเด็จโตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิทารามโอ้ข้างหลังมีตา นี่ราชนี่เมื่อกี้กันนี่รัชกาล ที่5ครับเหรียญเดียวดูส่องแล้วนะ เป็นเหรียญรัชกาลที่5เนื้อเขาดีด้วยนะครับเนื้อ ส่งกันชัดๆเลยนะครับ นี่ รัชกาลที่5นะครับ สวยนะครับนี่ นี่ข้างหลังนะ วันนี้ผมพูดให้ฟังแต่ต้นแล้วว่าจะเสนอพระที่มีตาข้างหลังให้ชมกัน ครับ ได้เขาไว้อย่างละองค์นะครับเขาให้ไว้ เพื่อนก็แบ่งให้ หลวงพ่อก็แบ่งให้มา ไม่ใช่เพื่อนนะ หลวงพ่อท่านแบ่งให้มา หลวงพ่อ วัดที่อยู่ข้างๆบ้านเนี่ย โยมสงฆ์ก็ไปมีตาอย่างนี้ไปอย่างละองค์ ผมก็เก็บไว้ ก็แปลกดี แต่เนื้อเขาสวยมากนะครับแก่งหินเป็นหินเลยนะครับ ดูแล้วน่าชื่นตาชื่นใจ ครับองค์ที่สองผ่านไป ก็ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยนะครับวันนี้อ้าวเดี๋ยวดูองค์ที่สามนี่ สวยนะครับ แต่ละองค์ พิมพ์ดีมากๆเลยนะครับ ดูกันแล้วก็ อย่าเบื่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีพรสงฆ์ก็เลยนำพระมาให้ชม ใครสนใจองค์ไหนอะไรทักทายบูชาองค์ไหนนะครับ เลี้ยงสุนัขจรจัดทั้งหมดอย่างนี้ยังไม่ได้สร้างพระเพราะว่ายังไม่ได้คุยกับท่านเป็นทางการ สุนัขจรจัด400เกือบ500ตัว ก็บอกลูกๆว่าเอ้ยตอนนี้หนาวแล้วนะตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแหมหมาไม่กลัวหรอกครับ วิ่งเล่นกินข้าว พอผมให้กินสักชั่วโมงฝ่าเสร็จ ขากลับขี่รถกลับไม่เจอหมาสักตัว <laughs> เข้าที่นอนหมดแม่ตรงไหนมีหญ้าคามนอนม้วนๆส่วนตัวนอน ผมก็ว่าหมาฉลาดนะ สุนัขนี่ฉลาดมาก ไม่งั้นจะจับยาบ้าไม่ได้ครับจับยาเสพติดไม่ได้ใครมีอะไรก็จับได้หมดสุนัขนี่เก่งมาก และซื่อสัตย์มากก็คือสุนัขเนี่ย หมาสุนัขที่ซื่อสัตย์มากๆนะครับ เป็นสุนัขที่เรียกว่า ไม่มีใครจะมาเกินท่านสุนัข ในความซื่อสัตย์นะครับ พรสงฆ์ก็เสนอให้ชมกันละครับพระ นะตามที่ เราได้เห็นกันนะครับเป็นพระที่ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆบอกแล้ววันนี้เสนอพระข้างหลังให้ชมกันนะครับ หาแสงแดดไม่มีเลยเขาว่าพายุอะไรเข้ามาเนี่ยนะ มาจากทาง ไหนอะทาง เวียดนามผ่านมาหาเรา จะประคุณภาวนาอย่าให้ฝนตกเลยนะครับตอนนี้น้ำ เจ้าพระยาเมื่อวานนั้นอ้าวนี่ข้างหลังมีตาครุฑนะ ตาครุฑนะ จะเป็นทองคำหรืออะไรข้างหลังเนี่ยผมดูแล้วเหมือนทองคำนะครับ เป็นตาครุฑ พญาครุฑนะสวยงามมากนะครับ นี่ หมาเห่าด้วย นี่ หมามันตามมาตัวหนึ่งสิมันอยู่ในโรงงาน อยู่ในที่ล้างที่ผมเลี้ยงเมื่อวานมันตามมาแก่แก่ เรียกมายายซิมยายซิมแก่แก่ เขาก็เรียกยายซิมยายซิมบอกเฮ้ย ขนแทบจะไม่มี นี่ข้างหน้านะครับเป็นองค์ที่3นะครับ เดี๋ยวมีองค์ที่4ที่5ให้ชมกันนะครับพรสงฆ์ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ที่มีน้ำใจไมตรีนะครับอบอ้อมอารี นะครับถึง จะไม่ได้เช่าบูชาอะไรก็ชมแล้วก็ยังกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่า ดีมากนะครับขอบคุณท่านมากเลยนะฮะ น้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจนะครับ เรามีมาก ก็แบ่งปันให้กับคนที่เขาไม่มีมั่งเนาะก็แถวนี้เราก็มีความสุขแล้ว ที่พลส่งพระมาเสนอทุกทีไม่เคยคิดจะคิดนะครับว่า จะเอาพระมาให้ท่านชม เพราะอะไรอ่ะ ก็เสียดายพระอยู่ หลังๆมาก็ว่านะเงินเราไม่มี เลี้ยงสุนัขหมด ต้องค่าใช้จ่ายวันละพันละครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ค่ายุกค่ายาค่า ทุกอย่างอ่ะผมต้องใช้เงินหมด หมดไปเยอะแล้วนะครับเลี้ยงสุนัข ก็เป็นความสุขที่ดี ครับ เนี่ยองค์ที่3ผ่านไปนะครับ ข้างหลังมีพญาครุฑนะ เห็นแล้วนะ ชมแล้วก็ ขอทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ ถูกหวยกันเลยนะครับทุกคนเลยจะได้ช่วยพรส่งเรียกสุนัขจรจัดกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ แต่จะดวงใครดวงมันเนอะอย่าไปเล่นกันมากเอาพอดีพอดีนะ พรสงว่าจะดูสัก5คู่จะมีเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน ครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ ใครชอบชมพระพรสงฆ์ ในองค์ที่3นะ เดี๋ยวองค์ที่4นะมีตาแปลกๆมีตาทุกองค์เลยนะครับ นั่ง ครับผม องค์นี้แปลกนะครับเนื้อ โอ้โหพิมพ์ใหญ่ นิยมด้วยแก่งเป็นหินทุกองค์นะครับพระวันนี้ให้ชมเนี่ย เป็นพระสวยด้วยนะ หลวงพ่อก็ให้มา หลวงพ่อวัดทวีกละอนันต์ก็ให้มา ท่านมรณภาพไปแล้วนะให้มาหลายสิบปีแล้วไม่ใช่มาให้ตอนนี้นะ พรสงฆ์ก็เก็บเอาไว้ ไม่เคยออกให้ใครชมนะครับพระชุดนี้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมกัน ก็แล้วแต่นะใครอาจจะเห็นที่อื่นบ้างก็แล้วก็ได้พรสงฆ์ ก็มีอย่างเงี้ยแหละครับให้ชมกันตาม ภาษา ตาม ชอบนะครับ เก่าแล้วใหม่ก็ว่ากันไปเถอะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ใจนะครับ ขอบคุณท่านมากเลยที่มีน้ำใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กำลังใจพรสงฆ์กันแทบทั้งทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้มีคนติดตามผมทำมา3 เดือนเกือบ4 เดือนเนี่ย คน700กว่าคนแล้วเนาะ700กว่าแล้วนะพี่ๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็ยัง เมตตาสงสาร ครับ หาอะไรก็ไม่เกินน้ำใจนะครับ เมตตาธรรมคำกึดโลก ท่านมีความเมตตา ธรรมต่อเพื่อนร่วมโลกมนุษย์ด้วยกันและสัตว์ร่วมโลกไม่ต้องกลัวสมเด็จพุทธจารย์โตไปอยู่กับท่านอย่างแน่นอน เนี่ยและมีศีลห้า นะครับมีใจเมตตากรุณาเมตตาอุเบกขา ให้ทาน สัตว์ร่วมโลกให้ทาน ร่วมกันท่านไม่ต้องกลัวว่า สมเด็จจะมาอยู่กับท่านนะครับสมเด็จจะปกป้อง สำหรับโอ้คนดี มีน้ำใจอ้าวอันนี้เดี๋ยวดูกาข้างหลัง วับโอ้โห เจดีย์ทองนะ ทองคำนะ <laughs> ชมแล้วสบายใจนะครับ วันนี้เสนอพระ หลวงพ่อเขาบอกเก็บไว้ให้ดีนะ พรสงฆ์จะมีค่าทีหลัง ก็ดีแหละครับมีค่าเวลานี้แหละหลวงพ่อเอ้ย นะครับผม ใครอยาก ชอบก็บูชาไปเถอะไม่ว่าแล้วครับ ผมไม่มีกระตังแล้ว กระตังผมเลี้ยง สุนัขหมดแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี การค้าการขาย นี่ข้างหลังนี่เป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ทองคำนะ ใครรู้ใครไลค์กดใช้ไลค์กดแชร์แล้วก็ บอกมามั่งก็ได้นะครับ พรสงฆ์จะได้ ขอบคุณท่านที่เป็นเพื่อนที่ดีนะครับมีน้ำใจ เนี่ย ผมรู้ว่าเป็นพระ จากหลวงพ่อวัดเขาให้ผมมานะ เขาได้ไปจากไหนเราก็ไม่รู้นะ อ้าวชมกันแล้วครับวันนี้พระมีตรา ข้างหลัง เดี๋ยวสวยงามตะการตา ถ้าจะตามภาษาลิเกก็ว่าสวยงามประการตาด้านหน้าเวทีฉากไฟแสงสีเวทีลอยพรสงฆ์ก็มีลิเกนะ มีคณะหนึ่งนะครับ เป็นคณะของพรสงฆ์เอง พงศกรพรทวี เล่นทุกเสาร์อาทิตย์วันนี้ก็เล่นนะเสาร์อาทิตย์เมื่อคืนก็เล่นนะ เป็นจุดธูปให้ลูกๆเหลนๆหลานๆมันนะแล้ว เหมือนลูกหลานเรา นะส่งเรียนปริจบปริญญาตรีเล่นตั้งแต่อายุป.3 เดี๋ยวนี้จบปริญญาตรีก็มีกันแล้วเยอะแยะหลายคน พ่อขอบคุณพ่อมากขอบคุณพ่อมากเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ นี่แหละครับก็ส่งเสริมศิลปะศิลปินไทย ได้บุญได้กุศลจะไปเอาอะไรล่ะครับชีวิตนี้นะ เราก็พอมีแล้วพอกินพอใช้แต่ว่าเลี้ยงสุนัขจรจัด ก็เหลือมั่งคืนนึงก็ไม่กี่พันบาทแล้วรับงานเขาวะงานตักบาตรพระร้อย ส่วนมากจะไปเล่นเนี่ย ตักบาตรพระร้อยทั้งงาน องค์นี้องค์ที่5แล้วเผลอแป๊บเดียวคุยกันไปคุยกันมา ลิเกพงศกรเคยไปแสดงงานหนึ่งแม่เจ้าประคุณเลย งานวัดนี่แหละ เดี๋ยวแม่ค้ามา เฮ้ยพรสงฆ์หยุดสักครึ่งชั่วโมงทีวะ ทำไมนะ นะเสริม ไอ้ห่าเนี่ยเห็นไหมเรากดตรงก๋วยเตี๋ยวกดด้วยหน้าก๋วยจั๊บของขายไม่ได้คนดูที่เกหัวเราะกลืนคลืนแหมเราก็ว่า เดี๋ยวไปเรียกท่านคณะกรรมการวัดมาก่อน ทำไมอ่ะ ก็ลิเกมกำลังแสดงอยู่จะ4 ทุ่มแล้วจะ5 ทุ่ม แล้วให้ลิเกหยุดสักครึ่งชั่วโมงจะเข้าเรื่องไหมเนาะเราก็ว่านะ <laughs> คนดูลิเกแน่นเป๊ะเลยโหไม่กระดิกเลยคนเป็นพัน คนชมลิเกอยู่นะพงศกรนี่แหละจำได้เขาก็ไปหาแล้วหลังเวทีเลยแม่ค้า ให้หยุดสักครึ่งชั่วโมงเถอะจะได้จับจ่ายใช้สอยกันมั่งเสียเงินให้กับทางวัดเขาแล้วเนี่ยขายอะไรก็ไม่ได้เลยทำไมอ่ะ เมื่อ2 ปีที่แล้ว3 ปีแล้วก่อนโควิดเนี่ยจะขายได้ยังไงก็คนมาดูลิเกกันเนี่ยไม่มาซื้อของไม่ขยับเลยนะพรสงฆ์นะ ก็เลยประกาศให้หยุดสักครึ่งทางวัดเขาก็เลยให้หยุด แค่ชั่วโมงเลยไม่ต้องครึ่งชั่วโมงเมื่อคืนนั้นเลิกตี 2 <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ว่ากันไปเราหากินทางศิลปิน ศิลปะที่องค์ที่5นะข้างหลังนะครับศิลปะ พรสงฆ์เนี่ย ก็มีอย่างเงี้ยนะครับให้ชมกันนี่องค์ที่5สุดท้ายที่ขอใครชมพระพรสงฆ์ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่นะครับถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับมีความสุขกันมากๆนะครับคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใคร รวยๆมีเงินใช้ พูดถึงเรื่องลิเกนี่แหละ ด้วยกันทุกคนนะครับแม้ให้ลิเกหยุดกำการแสดง ไอ้ลิเกก็ตกใจทำไมเหรอเล่นไม่ดีหรือยังไงไม่ใช่ คนเต็มหมดแต่แม่ค้าไม่คนมันไม่ลุกแล้วเสียที่นั่ง ไม่ออกมาทีมลิเกเขาก็สนุกเข้าได้เข้าเข็มพระเขากำลังเกี่ยวนางไอ้โจ๊กเขาก็เกี่ยงนางโจ๊ก เขาก็ฮากันตึงตึงเดี๋ยวให้หยุดก่อนหยุดโอ้โห ต้องหยุดการแสดง ครับมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยการถูกหวยลอตเตอรี่ทุกคนนะครับสวัสดีครับ